สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็มาพบกับ TriNet Phone Club กันนะครับ วันนี้ก็จะทำการนะครับแกะกล่องเจ้า Joey Fit Selfie 4.0 นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ซึ่งทาง DTAC เพิ่งออกมานะครับ ก็ออกมาด้วยกันทั้งหมด 3 รุ่นนะครับผมก็จะเป็นตระกูล Joey Fit หมดเลยนะฮะตัวนี้เราก็ได้ตัว Joey Fit Selfie 4.0 มานะครับผม เรามาดูเลยว่าเป็นไงนี่ก็เป็นกล่อง ของผลิตภัณฑ์นะครับผมซึ่งด้านข้างก็จะระบุตัวเป็นสเปคนะครับซึ่งตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ Dual Core 1.0 GHz นะครับผมแล้วก็ มีกล้องหน้ากล้องหลังนะครับแล้วก็มาพร้อมกับ ตัว เรียกได้ว่าเล่นโซเชียลนะครับฟรีนะครับ1ปีเลยนะครับผม และที่สำคัญครับ รองรับ2ซิมได้ด้วยนะครับผม เรามาดูด้านในกันเลยดีกว่าครับเมื่อแกะกล่องมาก็จะพบกับเจ้านี่นะครับตัวเครื่อง นี่ Joey Fit Selfie 4.0 นะครับผมนี่ก็เป็นตัวเครื่องนะครับฝาหลังก็จะเป็น ลักษณะผิวมันวาวนะครับผมนี่ นะฮะนี่ก็ตัวกล้องหลังนะครับผมตัวเครื่องครับ ต่อมาอันนี้ก็จะเป็น เหมือนเป็นใบคู่มือนะครับเกี่ยวกับ ตัวโทรศัพท์นะครับว่า อันนี้เป็นรูหูฟังตัวนี้ปุ่มปิดเปิดเครื่องนะครับตัวนี้แบตเตอรี่ที่แกะอะไรที่เสียบสายชาร์จต่างๆนะครับก็สำหรับมือใหม่เลยนะครับก็มีทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับผม ต่อมาเป็นตัวนี้ครับแบตเตอรี่นะครับผมก็เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับความจุ 1,400 มิลลิแอมป์นะครับผม นะฮะ ต่อมาก็จะเป็น Small Talk นะครับผมขนาดแจ็ค 3.5 มิลนะครับผมตัวนี้มาพร้อมกับตัวไมโครโฟนนะครับก็สามารถเป็นได้ทั้งหูฟังแล้วก็เป็น Small Talk ในตัวเลยนะครับ ต่อมานี่ก็จะเป็นคู่มือนะครับตัวเต็มการใช้งานของเจ้า Joey Fit นะครับ Selfie 4.0 นะครับผมก็จะให้ดูรายละเอียดต่างๆนะครับผม มีทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้ก็จะเป็นใบรับประกันสินค้านะครับผมก็กรอกเสร็จแล้วก็ส่งได้ที่ศูนย์บริการ DTAC หรือว่าตัวแทนจำหน่ายได้เลยนะฮะ ต่อมา จุ๊บ นี่ก็เป็นสายชาร์จนะครับผมหรือเป็นหัว Micro USB นะครับผมก็ใช้สำหรับชาร์จแล้วก็ชาร์จไฟแล้วก็ใช้เชื่อมต่อเข้ากับเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับผมนี่ฮะ และสุดท้ายครับนี่ก็เป็น wall charge นะครับผมสำหรับชาร์จไฟบ้านนะครับผมนะฮะ นี่ก็เป็นอุปกรณ์นะครับทั้งหมดเมื่อเราซื้อเจ้า DTAC Joey Fit Selfie 4.0 นะครับผมนี่ก็จะได้อุปกรณ์ตามนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ ก็ส่วนรีวิวนะครับตัวฉบับเต็มของ Joey Fit Selfie 4.0 นะครับก็รอติดตามเร็วๆนี้นะครับได้ในทาง TriNet Phone Club นะครับผม ก็สำหรับวันนี้การแกะกล่องก็เรียบร้อยแล้วครับผมก็รอพบกันคลิปหน้านะครับว่าจะมาแกะกล่อง รุ่นไหนให้ดูอีกนะครับผมก็วันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ